สวัสดีทุกคน พบกันอีกเช่นเคยกับผม morming หรือว่าห้าพยัคฆ์หนี ข่าวดีเกมหมา เอ้ย เกมแจกหมาเฝ้าบ้านแมน SSR บวกฟรีในกิจกรรมสำรวจป่าไม้ ของรางวัลมีอะไรบ้าง คลิปนี้มีคำตอบ อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดติดตาม ส่ง morming ไปแสน sub ด้วยนะจ้า ซื้อพลังงานดีกว่า พลังงาน เอาเห็นหมด ทำไงดีวะเนี่ย ยี่สิบสี่ Pay เติมเกมออนไลน์ราคาถูก มีเกมให้เลือกมากมาย แถมโปรโมชั่นลดราคา มีแอดมินคอยดูแลตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เติมถูก เติมไว ปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ แพ็ค one punch man เราก็มีนะ นี่ไง โคตรถูกบอกเลย แถมใส่คูปอง morming ได้ส่วนลดพิเศษ กดที่ลิงก์ด้านล่างได้เลย อุ้ย เข้าไวจัด อย่าลืมมาเติมกันเยอะๆนะ สวัสดีครับทุกคนพบกันอีกเช่นเคยกับผม morming หรือว่าห้าพยัคฆ์หนีเนี่ยวันนี้เราก็อยู่กับเกม One Punch Man The Strongest เนี่ยครับแน่นอนหลังจากที่ทุกคนได้รับชม intro ไปเนี่ยครับก็คือข่าวดีเกมหมา เกมแจกหมาเฝ้าบ้านแมน SSR บวกเนี่ยครับในกิจกรรมสำรวจป่าไม้เนี่ยวันนี้เราก็เลยจะมาเจาะลึกกันนะว่าของรางวัลแต่ละชั้นเนี่ยมีอะไรบ้างเนี่ยแต่ก่อนที่ไปรับชมอย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดติดตามส่ง morming ไปแสน sub ด้วยนะครับตอนนี้ก็จาก สองหมื่นหนึ่งพัน ติดตามแล้วเนี่ยก็ต้องขอบคุณทุกคนมากๆเนี่ยที่ช่วยกันติดตามเนี่ยแล้วก็แล้วก็ใครที่อยากเติมเกมราคาถูกเนี่ยสามารถไปเติมได้ที่ ยี่สิบสี่ Pay นะไม่ว่าจะเป็น One Punch Man หรือ ROV เนี่ยครับแล้วก็ตอนจ่ายตังค์เนี่ยสามารถใส่คูปอง morming เพื่อรับส่วนลดเพิ่มเติมนะบอกเลยว่าถูกจัดเนี่ยครับขอบคุณครับมาครับมาดูของรางวัลกันนะว่าอันไหนขยะอันไหนไม่ขยะนะตอนนี้เราก็อยู่ที่ชั้นเจ็ดเป็นที่เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวมาเริ่มตั้งแต่ชั้นที่หนึ่งเลยนะครับว่าของรางวัลเนี่ยที่ดีๆเลยนะมีอะไรบ้างและอะไรที่ขยะบ้างนะอ่ะก็อันที่ดีสำหรับชั้นที่หนึ่งสำหรับผมเนี่ยคือตั๋วม่วงนะเพราะว่าผมสามารถเอาไปทำตัวละคร SSR บวกต่างๆได้นะครับแล้วก็พวกคอพวกการ์ดอัพดาวเนี่ยดี ตัวรูนก็โอเคแล้วก็นี่นะครับตัวพลังแฝงเนี่ยดีแล้วก็ตัวการ์ดอัพดาวม่วงนั่นเองนะสำหรับผมอันที่ดีก็จะมีนี่เลยนะแถวบนนะครับที่เหลือคือขยะนะครับเพชรเราสามารถไปหาได้อยู่แล้วนะไปปล้นเพื่อนในบ้านก็ได้แล้วนี่ครับเจ็ดสิบเพชรนะเออ อันนี้คือเราก็ลงแบบราชาเราก็ได้อยู่แล้วนะครับแล้วก็เหรียญโบราณเนี่ยสำหรับผมก็ดีนะครับเพราะว่าสามารถไปแลกของในกิจกรรมได้นั่นเองนะครับมาชั้นที่สองนี่ครับอันที่ดีนี่รูปร่างนี่ก็ไม่ดีนะการ์ดชุดนี้ถามว่าถ้าอยากได้ skin เนี่ยก็ดีนะแต่ถ้า skin ครบแล้วนะก็ไม่ดีนะไม่ดีนะอันเนี้ยคือแทบไม่มีอะไรดีเลยนะนอกจากเหรียญโบราณนี่ครับสำหรับชั้นที่สองนะอ่ะเดี๋ยวมาดูในส่วนชั้นที่สามกันบ้างนะครับชั้นที่สามเนี่ยที่ดีเลยนะคือหกร้อยเพชรนะครับสำหรับผมนะครับแล้วก็ทีมไหนที่การ์ดอัพดาวยังไม่เต็มนะครับก็การ์ดอัพดาวมีประโยชน์เหมือนกันแล้วก็ ตอนนี้การ์ด buff สีแดงเข้ามาแล้วนะครับ reset กุญแจก็มีผลเหมือนกันนะครับแล้วก็ในส่วนของคริสตัลเทคนิคเนี่ยสำหรับทีมไหนที่ยังอัพไม่เต็มนะครับหลังๆก็ใช้เยอะนะครับอันนี้ก็มีประโยชน์เหมือนกันแล้วก็อ่าพลังแฝงสีม่วงนะครับอันนี้ก็ดีนะครับแล้วก็เหรียญโบราณนะครับดีนะในส่วนหนึ่งร้อยสามสิบเพชรนี่ไม่ค่อยเท่าไหร่นะแต่หกร้อยเพชรเนี่ยอันนี้คือจำเป็นแน่นอนนะในส่วนของหกร้อยเพชรนะอ่ะเดี๋ยวมาดูชั้นที่สี่กันบ้างนะครับแปดร้อยเพชรนี่คือจำเป็นนะครับแล้วก็แผนทักษะนะครับเลเวลสี่อันนี้ก็ดีนะครับ reset กุญแจก็ดีนะครับน้ำยาฟิวชั่นก็ดีนะครับแล้วก็เหรียญโบราณก็ดีนะครับแล้วก็ชั้นที่ห้านะครับอันที่ดีนะครับอันนี้ไม่ค่อยเท่าไหร่นะไอ้พวก เอช พี จากกลเนี่ยหลังๆคือ อืม หลังๆคือเวลาที่เราตีบอสตีอะไรเงี้ยมันได้ของทองเยอะอยู่แล้วนะครับมันก็มีโอกาสได้ของครบเซตแล้วนี่ครับสำหรับผมนะอันนี้ไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่แต่ว่าพวกอะไหล่คออะไหล่โซนเนี่ยสำคัญนะครับแล้วก็แผนทักษะก็สำคัญแล้วก็หินรูเนี่ยหลังๆจะใช้ประมาณสามเม็ดนะในการปลดขั้นเนี่ยอันนี้ก็จำเป็นเหมือนกันนะครับแล้วก็กล่องสุ่มกลยุทธ์ความเร็วสิบอันเนี่ยอันนี้ก็มีผลนะครับอันนี้ก็คือดีนะแล้วก็ชั้นที่หกนะครับจะเป็นลูกแก้วหมาเฝ้าบ้านแมนนะครับแล้วก็สำหรับผมเนี่ยหมาเฝ้าบ้านแมนดีไหมไม่ดีนะครับคือถ้าเราเอามาเนี่ยเราต้องไปหาหินฮีโร่อีกสี่เม็ดมาปลุกมันนะซึ่งถ้ามันไม่ได้อยู่ในคออัศวินขับเคลื่อนนี่ครับถ้ามันไม่มีเม็ด gem เยอะๆเนี่ยมันจะตะปบไม่แรงนะในส่วนของหมาเฝ้าบ้านแมนเนี่ยสำหรับผมคือไม่ดีนะเอาไปเล่นพวกเมทัลไนท์ไปรอเล่นพี่ดำไปรอเล่นพวกตัวละครเก่งๆดีกว่านะสำหรับผมนะอันนี้สำหรับผมนะแต่สำหรับใครที่เป็นตัวอวยหรือใครที่อยากได้เนี่ยก็สามารถมาแลกได้ที่ชั้นที่หกเนี่ยสำหรับผมอันที่ดีก็จะเป็นตัวม่วงแปดใบนะแล้วก็หินรูนนะครับแล้วก็กล่องสุ่มกลยุทธ์ความเร็วสีทองอันนี้คือดีแน่นอนนะครับแล้วก็นี่เป็นไงดาวม่วงห้าอันอันนี้ดีนะครับแล้วก็บันทึกหลอมเนี่ยคือดีนะสำหรับผมดีก็จะเป็นพวกนี้นี่ครับส่วนหมาเฝ้าบ้านแมนเนี่ยคือสำหรับผมเอาไปเล่นตัวอื่นมีประโยชน์กว่านะครับแล้วก็ชั้นที่เจ็ดนี่ครับก็จะเป็นอ่าชิ้นส่วนเนี่ยของ Hellfire Flame แปดอันอันนี้สำหรับผมคือไม่ดีนะเพราะว่าเราไปลงหาเนี่ยลง สองถึงสาม วันก็ได้แล้วนะแปดเศษเนี่ยที่เหลือก็ อันเนี้ยจะดีนะสำหรับผมเนี่ยคือตั๋ว supply นี่ครับตั๋วการอัพดาวตั๋ว rune นะครับตั๋วพลังแฝงแล้วก็ตั๋วที่หาการอัพดาวม่วงสำหรับผมเนี่ยคือดีนะครับแล้วก็เพชรสีสันเนี่ยเอาจริงก็ถามว่าดีไหม ถ้าอย่างนั้นหนึ่งอ่ะไม่ดีแต่ถ้าแบบเก็บไปเรื่อยๆแล้วไปแลกของเนี่ยคือดีอ่ะอันนี้คือดีเนี่ยก็จะประมาณนี้นะนี่คือเจ็ดชั้นทั้งหมดนะมีประมาณนี้เลยนะครับใครที่เป็นตัวอวยหมาเฝ้าบ้านแมนก็สามารถมาแลกได้ที่ชั้นที่หกนะครับวิธีการหาพวกก็คือเราก็ต้องทำ quest หรือว่าภารกิจประจำวันเนี่ยเพื่อเอาพวกแล้วก็มาไล่ตีนะครับเราก็ต้องมาเลือกของรางวัลตรงนี้นะแล้วก็มันจะมีแพ็คอยู่เนี่ยเห็นไหม คือพวกราคาหนึ่งร้อยเนี่ยเราจะซื้อได้แค่สิบอันเท่านั้นนะครับที่เหลือจะเป็นอันละสองร้อยเนี่ยก็จะซื้อได้ทั้งหมดหกสิบอันเนี่ยถามว่าแพงไหมเนี่ยครับดูดิเหมากันหมดเลยนะเห็นไหมอันนี้ก็คือหมดไปแล้วนะครับแล้วก็หกสิบอันเนี่ยซื้อจนห้าสิบเอ็ดอันน่ะเออก็เนี่ยแล้วก็เนี่ยแพ็คอันนี้สามสิบเก้าก็ซื้อไปแล้วนะแพ็คหนึ่งร้อยเก้าบาทก็ซื้อแล้วนะแพ็คสามร้อยสิบเก้าบาทเขาขายยี่สิบแพ็คใช่ซื้อมาทั้งหมดแปดแพ็คอ่ะเออรวมๆแล้วก็หมดไปหลายพันอยู่นะครับรวมๆแล้วหลายพันน่ะกว่าจะมาถึงขั้นเจ็ดในวันแรกได้นะนี่ไม่ใช่เรื่องง่ายๆนะในการที่จะได้ลูกแก้วหมาเฝ้าบ้านแมนนะแต่สำหรับผมก็คือถ้า อยากเล่นตัวฮีโร่ดีๆนะไปเล่นตัวอื่นดีกว่านะเพราะว่าหมาเฝ้าบ้านแมนเนี่ยมันตะปบเสร็จมันจะทำให้ฝั่งตรงข้ามเนี่ยไม่ได้ไล่ ulti ก็จริงนะครับแต่ถ้ามันไม่ได้มีเม็ด gem หรือไม่ได้อยู่ในคอสวินกับเพื่อนเนี่ยมันจะไม่แรงนะครับแล้วก็มันก็ไม่ได้ค่อยเก่งอะไรขนาดนั้นนะถึงมันตีแรงก็จริงแต่ว่าเป้าหมายที่มันตีเนี่ยก็คือเป็นเป้าหมายเดี่ยวเนี่ยไปเล่นพวกเมทัลไนท์ที่มี stun เล่นพวกพี่ดำที่แบบว่ามีไม่ย่อท้อแล้วก็มีสะท้อนมีเพิ่มเม็ด gem ให้กับเพื่อนผมว่ามีประโยชน์กว่านะเพราะว่าถ้าเราเอาลูกแก้วมาแล้วเนี่ยเราก็ต้องมาหาหินเนี่ยเพื่อที่ทำการปลุกตื่นหมาเฝ้าบ้านแมนอีกนั่นเองเนี่ยซึ่งมันไม่ค่อยจะ work เท่าไหร่นะถ้าเป็นอ่าสำรวจป่าไม้ครั้งแรกเนี่ยที่เป็นราชาทะเลเนี่ยสำหรับผมผมว่ามีประโยชน์กว่านะเพราะว่าตอนนี้ราชาทะเลก็เข้าสู่เซิร์ฟจีแล้วนะครับแล้วก็คือโกงด้วยนะครับประมาณนี้เลยนะครับทุกคนผมก็ได้ทำการสรุปนะครับกิจกรรมสำรวจป่าไม้รอบล่าสุดให้ทุกคนได้รับชมแล้วเนี่ยของรางวัลก็คือจะประมาณนี้เลยนะแต่ถ้าผมแนะนำนะครับคือ เอา ไปเล่นตัวอื่นดีกว่านั่นเองนะครับก็ต้องขอบคุณทุกการกดไลค์นะครับขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกคนที่รับชมมันจบนะครับอย่าลืมส่ง morming ไปแสน sub ด้วยนะครับใครอยากให้ผมทำคลิปอะไรก็สามารถคอมเมนต์มาที่ด้านล่างได้เลยนะครับส่วนใครที่อยากเติมเกมราคาถูกนะครับอย่าลืมไปเติมที่ ยี่สิบสี่ Pay นะครับเลื่อนลงมาข้างล่างจะมีช่องใส่คูปองนะครับอย่าลืมใส่คูปอง morming นะครับบอกเลยว่าคุณจะได้รับส่วนลดแบบพิเศษนะครับว่าถูกจัดๆนะครับแล้วก็ แล้วก็ใครนะครับอยากให้ผมทำคลิปอะไรอย่าลืมบอกผมนะเออผมมาตามใจคนดูอยู่แล้วเนี่ยเดี๋ยวมาเจอกันใหม่ อี พี หน้า อี พี นี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน bye bye ครับผม เฮ้ยเซ็งว่ะไม่มีตัวใหม่เล่นกับเขาเลย เหรอ เชี่ยลุงเลิง เหรอ
สวัสดีครับ
มึงใครเนี่ย
สวัสดีครับ มีโปรโมชั่นใหม่มาแล้วนะครับ
เติม Line Rangers ราคาถูกมีให้เลือกมากมายหลายแพ็คเหมาะสำหรับผู้เล่นใหม่และผู้เล่นเก่าที่เก่าเกมมีแอดมินดูแลตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเติมถูกเติมไวปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ต้องเพจลุงยุทธ Channel
กูบอกไปยังไอ้พวกชาตินรกไอ้สัตว์ชิบหายมีควยมึงทำไปทำเหี้ยอะไรทำเพื่ออะไรมึงอยากให้คนนู้นคนนี้ก็เป็นถูกใจมึงไปหมดเลยไอ้เหี้ยมึงดียังไงไอ้เหี้ยไอ้สัตว์มึงดี